ลองดู อ้า
คุณ
อ๋อ
คุณคะ คุณไหวหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไหวครับไหว พอดีว่าหัวใจผมเพิ่ง ผ่าตัดเปลี่ยนมานะครับ หมอเขาก็เลยบอกให้พยายามออกกำลังกายเยอะๆแต่ ไอหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ
อ๋อ งั้นก็ ฉันดีใจด้วยนะคะที่คุณได้เปลี่ยน น้องสาวฉันสิคะ โดนในเศรษฐีใจชั่วลัดคิวจน เขาไม่ได้ผ่าค่ะ ตอนนี้ก็เลย เสียไปแล้ว
อ๋อ เหรอครับ เออผมเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ ฉันตุ๊กตานะคะ
ผมปอครับ
ปอเหรอคะ แล้ว ชื่อจริงคุณชื่ออะไรนะคะ
พลเอกครับ
ไอ้สารเลว แก แกนี่เอง แกที่ทำให้น้องสาวฉันต้องตาย ไอ้ฆาตกร
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสิครับคุณ นี่ มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
อย่ามาทำเป็นไขสือ เพราะแกนั่นแหละ น้องฉันจะได้ผ่าเปลี่ยนหัวใจอยู่แล้ว แต่ว่าแกน่ะมันใช้เงินลัดคิวซื้อหัวใจมา น้องฉันเลยต้องตายเพราะแกนั่นแหละ ไอ้ฆาตกร
ไม่ใช่นะคุณ พี่ชายผมบอกว่า มันถึงคิวผ่าของผมพอดี
งั้นเหรอ งั้นแกก็ลองไปถามครอบครัวชั่วๆของแกดูสิ
คุณตามผมมา
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะจะพาฉันไปไหน นี่ปล่อยนะ ปล่อย นี่ปล่อยนะ จะพาฉันไปไหนเนี่ย นี่ฉันบอกให้ปล่อย
คุณดูอยู่ตรงนี้นะ ผมจะแสดงให้คุณดู ว่าผม ไม่ใช่คนแบบที่คุณพูด
อ้าว ไงปอ ไปวิ่งออกกำลังกายมาเป็นไงบ้าง
พี่ต่อมา หัวใจดวงเนี้ย พี่ใช้เงินไปลัดคิวคนอื่นมาใช่ไหม ผมบอกพี่แล้วไง ว่าอย่าใช้อำนาจเงินทำแบบนี้
แกรู้ได้ไง
เห็นผู้หญิงคนนั้นไหมที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เขามาบอกผม ว่าผมคือฆาตกรที่ฆ่าน้องสาวเขา
เฮ้ แกจะไปสนใจทำไม แค่แกมีชีวิตอยู่มันก็พอแล้วไม่ใช่ไง
ใช่ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้ไง นี่ถ้าพี่โดนตาหน้าว่าเป็นฆาตกรอ่ะ พี่จะมีความสุขปะวะผมถามหน่อยดิ
แกพูดให้มันดีๆนะเว้ยปอ ฉันช่วยชีวิตแกไว้นะแกอย่าลืม
นี่พี่ไม่ได้สำนึกเลยใช่ไหม
เลิกเป็นคนดีสักที แกเล่นบทคนดีแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะฮะ ถ้าแกไม่เปลี่ยนหัวใจตอนนั้นน่ะ แกตายไปแล้วเข้าใจเปล่า ไล่คนจนๆแบบนั้นนะ แกไม่ต้องมาสนใจมันเว้ย รู้ป่ะฮะ มันแค่เศษชีวิตเว้ยปอ
พี่มันชั่ว พี่ไม่ต้องมาบอกให้ผมเป็นคนชั่วแบบพี่เลยนะไอ้ฆาตกร
พูดว่าไงนะ
ไอ้ ฆาตกร
อย่าทำมันเก่งต่อหน้าฉันด้วยปอ ฉันเป็นพี่แก ฉันช่วยชีวิตแกไว้ แกควรจะขอบคุณฉันไม่ใช่มายืนด่าฉันแบบนี้
ขอบคุณเหรอ ตลก เงินคืออำนาจเหรอ นี่ ทั้งเงินน่ะ มันคืออำนาจแบบที่พี่พูดจริงๆแล้วก็ พี่ไปซื้อชีวิตน้องสาวเขาคืนมาได้ไหมล่ะฮะ
ทำไมฉันมีน้องปัญญาอ่อนแบบแกจังวะ ฮะ มาบัวพูดเพ้อพร่ำเพ้อคุณธรรมอะไรมันไร้สาระ
ไอพี่ไป วันหนึ่งอ่ะ พี่จะไม่เหลือใครคอยดู ผมก็จะไม่อยู่กับพี่
เออ อย่าไปก็ไปเลย ถ้ามึงเป็นคนดีขนาดนั้นนะมึงควักหัวใจคืนเขาไปเลย
เออ ไปแน่ แต่จำเอาไว้นะ หลังจากนี้ ผม ไม่มีพี่ชายแบบคุณ
เออ เก่งหน้าก็ใช้ชีวิตไปเลย ไปตายที่ไหนก็ไป
คุณ ฉัน ขอโทษนะที่ว่าคุณไปแบบนั้นน่ะ
นี่ คุณมาที่นี่ได้ยังไงหรือจะตามมาด่าผมอีกเหรอ
ไม่ใช่นะคุณ คือฉันแค่จะตามมาขอโทษคุณต่างหากอะ
แล้ว คุณไม่โกรธผมแล้วหรือไง
เมื่อวันก่อนฉันเห็นหมดแล้วนะ ที่คุณคุยกับพี่คุณอะ คุณ ไม่เหมือนพี่ชายคุณเลยสักนิด
ถ้าคุณเข้าใจได้แบบนั้นผมก็ดีใจครับ แต่ผมก็ยังเสียใจที่พี่ชายผมทำคนตายไปคนหนึ่ง
เอาเถอะค่ะ ฉันเชื่อว่ายังไงพี่คุณน่ะ ก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาก่อเอาไว้
นี่มันยังไงกันแน่ ทำไมบริษัทเราถึงได้โดนคู่แข่งตัดหน้าไปได้มากขนาดนี้ นี่ถ้าเราไม่ได้งานนี้นะ บริษัทเราขาดทุนมหาศาลแน่ แค่ปอหายไปคนเดียวเนี่ยทำไมมันแย่แบบนี้
นี่ไบร์ทคะ ใจเย็นๆหน่อยสิคะ คนใหม่เขาอาจจะยังเจรจาธุรกิจไม่เก่งอะ คุณก็รู้เนี่ยคะว่าบริษัทนี้คนที่เก่งที่สุดก็คือ น้องชายของคุณอะ เอางี้ดีไหมคะ เดี๋ยวฉันจะลองไปคุยกับเขาให้ใหม่ เผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนใจมาเซ็นกับเรา นะคะคนดี
ทำให้ได้กันแล้วกัน ผมไว้ใจคุณมากนะมิก
ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าอย่าผมไปกับคุณมิกด้วยดีกว่าครับ ช่วยกันสองคนงานจะได้สำเร็จง่ายขึ้น
ดี พวกคุณคือคนที่ผมไว้ใจที่สุด อย่าทำให้ผมผิดหวังนะมิก คุณเจ้า ไม่มีแกฉันก็ทำได้ ไอ้ปอ
นี่คุณ วันหนึ่งเนี่ย คุณไม่ทำอะไรเลยหรือไง เมื่อวานก็มานั่งนี่ วันนี้ก็มานั่งนี่อีกแล้ว
<sighs> ก็ผมยังปล่อยวางความคิดไม่ได้นี่ครับ ผมเนี่ยนะอยากจะนั่งโง่ๆไปจนกว่า ผมจะสบายใจอะ ว่าแต่ผมคุณเองเหอะ คุณเองก็มานั่งไม่ทำงานทำการเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
ฉันก็เหมือนคุณนั่นแหละ ฉันเองก็ยังปล่อยวางเรื่องน้องสาวตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ก็เลย อยากมานั่งเหมือนกับคุณให้มันสบายใจขึ้นมา
แล้วทำไมคุณถึงมานั่งกับผมแล้ว มันไม่ใช่ว่ามันจะทำให้คุณโกรธมากขึ้นหรือไง
ไม่หรอก ฉันว่าการที่ฉันสามารถมานั่งกับคุณได้เนี่ย มันเหมือนกับว่าฉันสามารถยอมรับความจริงได้มากกว่า
ก็ถ้าคุณคิดแบบนั้นแล้วก็ งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน เฮ้ยคุณคุณมันนี่เร็ว
ทำอะไรของคุณเนี่ย
มันจะดีจริงๆเหรอคุณมิก ที่เราทำแบบนี้
ดีสิคุณเชา ไบร์ทน่ะเป็นคนใจร้อนตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ง่ายๆเลย และถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะ อีกไม่นานบริษัทเราก็คงล้มแน่ๆ สู้ไปเข้าข้างศัตรูไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างนะฉันไปคุยมาแล้วด้วย เขาบอกว่าถ้าฉันทำให้บริษัทล้มได้ เขาจะยกบริษัทนี้ให้ฉันดูแล ภายใต้เครือของเขา
คุณนี่ไร้กาจจริงๆเลยนะ อืมว่าแต่คุณไบร์ทก็เป็นแฟนคุณไม่ใช่เหรอ
นี่คุณเชา บนโลกนี้อะนะ เงินเท่านั้นอะที่สำคัญที่สุดในชีวิต ฉันยอมหักหลังทุกคนบนโลกใบนี้ได้ ถ้าฉันเห็นว่าสิ่งที่ฉันจะได้รับตอบแทนมันคุ้มค่ากว่าเสมอ
โอเคงั้นถือว่าเราเห็นตรงกัน
งั้นเรามาเริ่มแผนกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้
ฉันมีผู้ช่วยด้วยนะ
นี่ อะไรของคุณเนี่ย แล้วพาฉันวิ่งมาแอบทำไม
สามคนนั้นน่ะ สองคน คือผู้ถือหุ้นของบริษัทพี่ผม ส่วนอีกคนเป็นบริการดคนสนิทของเขา ผมว่า เขาน่าจะวางแผนทำลายบริษัทกันอยู่
เหรอ นั่นก็ดีสิ เขาจะได้ล้มละลายไปเลย
เออ คุณ ถ้าเกิดว่า ผมจะขอช่วยเขาเป็นครั้งสุดท้ายคุณจะว่าผมไหม
คุณจะไปช่วยเขาทำไม
ผมน่ะ เกลียดขี้หน้าเขามาก แต่ผมก็เป็นคนรักความยุติธรรม ถ้าเขาจะล้มละลายด้วยตัวเขาเองเนี่ยผมจะไม่ยื่นมือเข้าไปเลย แต่ว่า ถ้าเขาต้องล้มละลายเพราะใครบางคนเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเหมือนกัน อีกอย่างนะ บริษัทที่เขาบริหารอยู่ ก็เป็นบริษัทที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพ่อแม่ผม
เอาเถอะ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณก็แล้วกัน ฉันจะไม่โกรธคุณ
ขอบคุณคุณมากนะที่เข้าใจ ที่เหลือก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน
ระวังมิกกับคุณเชาไว้ให้ดี จากปอ ปอมันจะทำอะไรวะ หรือว่า มิกกับคุณเชาจะทำอะไรกันแน่วะ
ไบรท์คะ เราได้เอกสารสัญญาซื้อขายมาแล้วนะคะ เหลือแค่คุณเซ็นกำไรมหาศาลทั้งหมดก็จะตกเป็นของเรา
จริงเหรอมิก คุณนี่เป็นเทพธิดาสำหรับผมจริงๆนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เรารีบเซ็นกันเลยดีกว่านะคะ
เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดก่อนดีกว่าเนาะ
ทำไมล่ะคะ ขืนชักช้า บริษัทนั่นเขาเปลี่ยนใจทำไงอะคะ
ใช่ครับคุณไบร์ท บริษัทนั้นเขาเรียกให้เรารับข้อเสนอของเขา ไม่งั้นเราอาจเจอบริษัทคู่แข่งตัดหน้าได้นะครับ
ที่รักคะ หรือว่าคุณไม่เชื่อใจฉัน ถ้างั้นน่ะ คืนนี้คุณคนอดได้รางวัลแน่เลย เซ็นเถอะค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ผมขอตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปจัดการธุระให้เสร็จ
วันนี้ฉันมีความสุขจังเลยค่ะที่รัก เดี๋ยวจะให้รางวัลนะคะ ปีเข้ามา
ทำอะไร แกทำอะไร ไอ้ตีทำอะไร ปล่อยฉันนะเว้ย ไอ้ตีปล่อยปล่อยไง โอ้ย เอ้ย
ไอ้โง่ นี่สินะที่เขาเรียกว่านาลีลมเมือง คนนี้มันน่ารักจริงๆเลยค่ะไบร์ท
มิก คุณจะทำอะไร ทำไมคุณทำแบบนี้
คุณอยากรู้เหรอคะว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะ เอกสารที่คุณเซ็นไปเมื่อกี้คือเอกสารการซื้อขายบริษัท พร้อมทั้งมอบเงินจากการขายทั้งหมดมาให้ฉันยังไงล่ะคะที่รัก แค่เนี้ยฉันก็เปิดบริษัทใหม่ภายใต้การนำของฉันได้แล้ว ตอนนี้คุณเชาก็น่าจะไปดำเนินเรื่องให้เสร็จแล้วล่ะ
ทำไมคุณทำแบบนี้มิก ผมให้คุณทุกอย่างเลยคุณอยากได้แล้วผมก็ให้หมด ทำไมคุณทำแบบนี้คุณเป็นงูพิษเลี้ยงไม่เชื่อง
งูพิษเหรอ คุณน่ะก็เลวไม่ต่างจากฉันหรอกนะไบร์ท เราสองคนก็เลวเหมือนเหมือนกันนะ ก็เหมาะสมกันดีนี่คะที่รัก แต่ว่าคุณน่ะมันน่าโง่เกินไปหน่อยอะ ต้องขอบคุณคุณจริงๆนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่คนโง่อย่างเงี้ยฉันก็คงไม่ได้มานั่งเก้าอี้ตัวเนี้ย คุณเฝ้าบอกฉันมาตลอดเองนี่ ว่าเงินน่ะมันคืออำนาจ แล้วตอนเนี้ยคุณก็กำลังจะหมดทั้งเงินแล้วก็อำนาจ ฉันคงไม่มีอะไรต้องคุยกับคุณแล้วล่ะค่ะ ที่รัก ตี ส่งตัว
ไม่ไม่ไม่ตีไม่กูไม่ไปตีปล่อยปล่อยปล่อยกูเลยปล่อยตีไอ้กูจะเลือดหัวอีนี่เหรอ
เดี๋ยวสิ พระเอกยังไม่ได้ออกเลย
คุณปอ
ไอ้ปอ
ถ้าคุณสัญญาว่าคุณจะทำตามที่ผมบอกแล้วก็ ผมจะช่วยคุณ
ได้ปอ พี่ยอมทำทุกอย่างเลย ช่วยบริษัทนี้ที บริษัทของพ่อกับแม่ แกช่วยมันทีด้วย
มาช่วยตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะคุณปอ เอกสารถูกเซ็นไปหมดละ ป่านนี้คงไปถึงไหนตอนไหนแล้วล่ะค่ะ
เอกสารซื้อขายบริษัทเหรอ อยู่นี่ไง
เป็นไปได้ไงอะ แล้วไอ้ชาวล่ะ
<laughs> พอดีเห็นว่าเขาง่วงๆอยู่มั้ง
ไอ้ปอไอ้แหงซวย แกเข้ามาขวางฉันทำไมอะ ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นของฉันอยู่แล้วอะ แกตัดพี่ตัดน้องกับไอ้บ้านี่ไปแล้วนี่แกจะเข้ามาช่วยมันอีกทำไม
<laughs> ก็ง่ายๆครับ หนึ่ง ฝั่งคุณมันเล่นไม่ซื่อ สอง บริษัทที่คุณเล่นไม่ซื่อ มันเป็นบริษัทที่พ่อกับแม่ผมสร้างขึ้นมา ถึงพี่ผม จะใจร้อนจะเลวยังไง แต่ผมก็คงปล่อยให้บริษัทเปลี่ยนมือไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เพราะงั้น
แกจะทำอะไร อย่านะ
ทีนี้คุณก็ออกไปได้แล้ว ผมได้เห็นธาตุแท้ของคุณทั้งหมดแล้ว ธาตุแท้ของคุณมันน่ารังเกียจเกินกว่าที่จะอยู่บริษัทนี้ ส่วนนายปล่อย
ผมเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวครับ ผมขอลาออก ผมลาออกครับ
คุณจะยืนอยู่ทำไมล่ะครับหูคุณหนวกเหรอ
โถ่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบใจแกมากนะเว้ยปอ
ผมไม่ใช่น้องคุณ จนกว่าคุณจะทำตามที่ผมบอก
อะไรอีกล่ะ
ขอโทษเขาอย่างจริงใจซะ แล้วยอมรับว่าไอ้ทัศนคติข้างเงินบ้าๆของคุณน่ะมันผิด โลกเราเนี่ย มันไม่ได้ต้องการคนรวยเห็นแก่ตัวแบบคุณ แต่มันต้องการคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นต่างหาก นี่ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้ผมช่วย คุณเองก็จะถูกไล่ออกหมดเงินหมดอำนาจ ไม่ต่างจากคนที่คุณเหยียบย่ำไม่ใช่หรอ
ผม ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษที่ผมเพิ่งเข้าใจ คุณจะด่าจะว่าอะไรผมก็ได้ แต่ผมสัญญานะครับว่า ผมจะใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะชดเชยในสิ่งที่ผมเคยทำไปทั้งหมดเลย แต่ถ้าคุณจะ ไม่ให้อภัยผมก็ไม่เป็นไรครับ
ฉัน ฉัน ไม่ให้อภัยคุณค่ะ จนกว่า ฉันจะเห็นว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆ
ขอบคุณนะครับ แค่นั้นก็พอแล้ว เดี๋ยวผมทำให้คุณเห็นเองครับ
ถ้างั้น ฉันขอตัวนะคะ
กว่าจะคิดได้นะพี่
อ้ายขอบคุณนะเว้ยปอ แล้วก็ พี่ขอโทษ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เคยทำมาเลย
<laughs> แล้วก็อย่าลืมทำตามที่สัญญาไว้ด้วยนะ
ได้ ยินดีต้อนรับกลับมานะไอ้น้องชาย
แน่นอนอยู่แล้ว
ทีมงาน ทะเล้น ฟิล์ม ขอขอบคุณ ซันไชน์บีทคอนโดเทล ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ และขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักขณาวีระพจน์พัฒน์ที่เอื้อเฟื้อคอนโดสุดหรูชั้น ยี่สิบสาม พร้อมอุปกรณ์ในการถ่ายทำด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ